สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะน้องเกาลัดก็มาเปิดคาเฟ่อีกแล้ว แต่เปิดบนตัวมังกรลำไยเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเล่นเลยเนาะ พาไปดูบรรยากาศว่ามันเล่นยังไง มันก็เล่นคล้ายๆเดิมนะครับ ทำน้ำปั่นตามออเดอร์ลูกค้าแต่ละคนนะครับ บางคนเนี่ยจะมาเป็นคำบรรยายแบบนี้นะครับนะ โซดาเย็นๆ ไม่ได้ระบุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องตีความต้องเดาหน่อยนะครับ บางคนก็สั่งเป็นเมนูเลยเหมือนเงาะนะครับ สตรอเบอรี่ลาเต้ อ่า ก็ใส่ไปครับ ผมก็ทำผิดนะ งงงงงวยงวยนะ กาแฟนะครับ เราก็ใส่ไปครับ ใส่อะไรดี อ่า ใส่ครีมไป ประมาณนี้นะครับ ก็ทำไปนะ อันนี้ก็มีรูป ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรูปประกอบเนี่ยจะง่ายนะครับ เราจะเดาจากรูปได้ว่าใส่อะไรบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคำบรรยายเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะ ช็อกโก้ก็ต้องช็อกโกแลตเนาะนะครับ อ่ะ ใส่ไข่มุกไป ก็ทำประมาณนี้ให้ครบเจ็ดแก้วภายในเวลานะครับ แต่ว่าดูจากทรงแล้วผมทำช้าไปหน่อยนะ เพิ่งได้ห้าแก้วนะครับ อันนี้ เครื่องดื่มเขาไม่ละระบุ เราก็ทำสิ่งที่เราอยากทำให้เขาแล้วกันนะครับ อันนี้เจ้าหญิงอยากกินอะไรเปรี้ยวเปรี้ยว โอ้ไม่กินอีก อ่า ก็เล่นประมาณนี้นะครับ รอบแรกผมเฟลนะ เล่นได้วันหนึ่งสามรอบนะครับ แต่ละรอบเราก็จะได้เงินสองแสนประมาณนี้นะ กรุบกริบนะครับ อ่ะ เราก็เล่นใหม่ก็ทำออเดอร์ตามลูกค้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ ใครอยากดูยาวๆก็ดูได้เลยนะครับ